ก็ดีบ้า
น่าเกลียดพี่กิ๊ฟ
อะไร ทำไม
เอาเสียงออกไป
ทำไมอ่ะ
เอาเสียงออกไปเสียงเนี่ยเออ
แต่ ฉันก็ใส่เสียงนี้ตลอดอยู่แล้วอ่ะ
เออ เนี่ยดูดิ
ทำไมอ่ะ
แล้วผมไม่มีเสียงอะไรเลยแย่
ก็เธอก็ใส่เสียงดิโอ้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  เนี่ย
เสียงมันแย่มาก
ใส่ดิใส่เสียงดิใส่เสียงดิ
เดี๋ยว
ใส่ดิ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 
ว่าแต่มันกดปุ่มอะไร
ไอที่สิบสองไง ไป ไป
อะไรยี่สิบสองนะ
สิบสองไป เอฟ สิบสอง ตุยตูดตุยตูด ตุยตูดตัวสูงเหรอฮะว้าย
เกลียด
จะตีแป๊บนึง โอ้
ปิดเสียงปิดทิ้งและไม่เอา เสียงก็บี้ น่าเกลียด ปิดแล้วดีแล้วอ้าว
โอ๊ย
ต้อง
แย่แย่
ปิดเสียงไป
ไม่ปิด มอชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Gibpuri และ
โทนี่โทรี
เย้ในโปรเจกต์
นี่
Minecraft Jurassic Duel ของ Gibpuri ที่ห่างหายไปนานนั่นเองนะคะก็หลังจากที่มีปัญหาอะไรเล็กน้อยปานกลางนะคะก็ไม่ได้เล่นโปรเจกต์นี้เลยอะไรวะ
แถวบ้านเรียกอู
โหดร้ายอ่ะ เอ๊ะแล้วเกมนี้กิฟก็มาอยู่กับโทริโทริที่น้องๆเรียกร้องกันนะถึงแบบกี่ร้อยคอมเมนต์นะเนาะน้องๆจ๋า
อ่าต้องถามว่ากี่ร้อยไลค์ดีกว่านะฮะร้อยกว่า
กี่ร้อยไลค์กี่ร้อยคอมเมนต์กันไปดูนั้น
รู้แต่ร้อยกว่าเลยนะฮะขึ้นมา
ใช่ค่ะ ทำไรอะเธอ ก็โปรเจกต์นี้หลายๆคนคงที่ติดตามคลิปมาคงจะรู้อยู่แล้วนะคะต้องทำอะไรนะคะก็เราจะแบ่งออกเป็นห้าคะแนนนะคะแล้วก็เป็นการตามล่าหาฟอสซิลไดโนเสาร์นั่นเองซึ่งเดี๋ยวกิฟจะค่อยๆอธิบายทีละเกมกันแล้วกันนะเออเป็นว่าใครได้คะแนนมากกว่ากันอะคะแนนเต็มห้าก็คนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะคนแพ้ก็จะโดนทำโทษนั่นเองแล้วเกมทำโทษนกโทริโทริก็รู้อยู่แล้วด้วยนะคะว่า
ไม่หยิบเลย
เออทำโทษอะไรใช่ไหมเธอเธอไปรู้ได้ยังไงเธอไปรู้จากไหนเนี่ย
เรา ก็ดูมาก่อน
ทำไมเธอดูมาก่อนอะเธอโกงเธอ spoil อะ
เอาดูก็ผิดเหรอ
ผิดก็ได้ไม่ผิดก็ได้แล้วแต่โอเคค่ะ เรานกต้องให้พี่ต่อเวลาให้ไหม
เดี๋ยว อ่าแล้วก็นะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะที่จะเป็นคลิป Thanks for สิบ เค นะหรือ หนึ่งหมื่น Subscriber นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนโอ๊ย
ใช่
อย่าตีสิอย่าตี แล้วดูเสียง
เสร็จแล้ว
นะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมานะครับ ก็คงแบบเราไม่มีอะไรจะแจกนะซับหนึ่งหมื่นนะจน สั้นๆนะจนนะ
แย่ ดูดีหล่อนะหล่อคิดหล่อ
ก็ขอทำคลิปเป็นคลิป Jurassic Duel นะฮะ เอามาให้ทุกคนรับชมแทนแล้วกันนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ โอเค พี่กิฟต์เริ่มเลย
โอเคเดี๋ยวที่จะให้นกสามสิบวินะคะ ในการวิ่งตรงเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปขุดเลยนะคะ โอเคหนึ่งสองสามไป ไม่ไม่ใช่ตีหัวฉันเดี๋ยวมาเตะกิ้งเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
รับรองว่านกโทริโทริต้องแพ้แน่นอนนะคะ
เหรอคุณเธอ
ฮึ ไม่ใช่จะไม่ยอมแพ้หรอก ฉันจะต้องฟังคำทำโทษจากปากเธอให้ได้
หรือ
ใช่แล้ว ไปวิ่งไปค่ะ นกโทริโทริอ่อนแอก็แพ้ไป นกโทริโทริ
อย่าลืมว่าใครเป็นคนคุมแชทเธอนะฮะ
เออเป็นคนคุมใช้ใช้เกี่ยวเลยฉันไม่ได้ stream โปรเจกต์นี้ซะหน่อย โอเคสามสิบวิแล้วไปแล้ว ฉันก็ต้องมาตรงนี้ก่อน
เอ้าคนคุมแชทที่สายตาที่เดี๋ยวแค่หยิบหนึ่งโอเคได้แล้ว
อะไรเธอ
คนคุมแชทที่
อ๋อลืมบอกไปว่า จุดที่ spawn เยอะๆก็ เอ้ยไม่ต้องบอกฉันดูแล้วนี่นะเนาะ
เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นไม่ดู ไม่สนใจเลย ดูตอนทำโทษมันดี
อ๋อ น่าเกลียดมาก
ไอ้หยอ
จุดที่มีเยอะๆคือตรงบ่อน้ำกระโบนั่นเองนะคะ
โอ๊ย
<laughs> ตึ๊ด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 นกเป็นเกนกเก นกนกเกนกเก นกนกเกนกเก
เกเฉย
ทึบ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 
กระตุกเล็กน้อยนะฮะ แถวบ้านเรียกความกากนะ ต้องยอมรับเออ
แถวบ้านเรียกนกนกกากกากกากเก
เดี๋ยวกากเฉย
เป็นเกดูอุ้ยตายตาย แล้วก็เราจะจับเวลาไว้อ่าเจ็ดนาทีนะคะใน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ๋ออ๋อมันจะมีพวกของในกล่องด้วยนะคะ นกจ๋า
อ้าวเพิ่งมาบอกเนี่ยนะ
จริงๆ เออ
ดูดูเขาครับ ดูทุกคน คุณเธอเพิ่งเพิ่งมาบอกตอนที่เราวิ่งเล่นนะ
ไว้ไว้ไว้ อ้าวเฮ้ย
เอ็น พี ซีไอ้ คนจริงๆ เอ็น พี ซี
เอมเบอร์จะได้ไปการันตีนะคะ
ไก่
ไปที่โบสถ์ไปไม่นั้นแพ้ฉันนะจ๊ะ
โบสถ์ โบสถ์อยู่ไหนเหอะ
หาไม่เจอก็แพ้ไปก็แค่นั้นแหละ
จ้อง ดูคุณเธอเขาเล่นนะ
อ๋อเล่นรางน้ำก็มีพวกฟอสซิลนะจ๊ะ
ครับ
ถอยไป วาย อ่อยให้หน่อยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่สูสีกันน่ะ โอ้ยตายตาย ได้เยอะแยะแล้วนะ อุ๊ยโทษโทษโทษ
ไปตี เอ็น พี ซี เลย
ไปตีม้า ม้านางฝอย
มาขอให้เดี๋ยวกิเลส
<laughs> อะไรเหรอ
อะไร เหล็กเปล่าเนี่ยนะไอ้หินเปล่าเนี่ยนะเอามาทำเพื่อ
เก็บมาด้วยนะมันเป็นคะแนนนะจ๊ะ ถ้าขุดได้
เอ๋หินนะ
ถ้าขุดได้หิน ขุดได้กระดูก ขุดได้อะไรพวกนี้มันเป็นคะแนนนะ
อ๋องั้นผมขุดหินทั้งบ้านเลยได้ไหม
อันนั้นไม่ได้ อันนั้นโกงจะไปดูที่จอนกแล้วนกโกงน้องจะมาฟ้อง
อ้าว
แล้วนกก็จะโดนตาหน้า
แล้วหยอ
โอ้โอ
มันเป็นหินพิเศษเหรอฮะหรือว่ายังไง หินที่แบบหน้าตา
เปล่าค่ะก็แค่มันเป็นคะแนนในการหาจุดขุดเจอแค่นั้นเอง
โอ้ย
นก
เราเจอเยอะเลยนะตรงนี้ ดีงาม
เฮ้ยน้องบอกเจอเยอะด้วยดีงงดีงามด้วยมีการข่มขู่ข่มขวัญกันเกิดขึ้นค่ะ
อืม ไม่ของขวัญ
จริงเหรอ
เรื่องจริง เพราะผมเก่ง
เออเหรอ เก่งและหล่อด้วยปะ
ใช่โคตรหลงตัวเองพูดแล้วหลงตัวเองมาก โอ้ยกระตุก
ถอยไป เอ๊บเอ้ยเอ๊บเอ้ย ember ember
เล่นสูตร assassin เนี่ย
เธอได้ ember เมื่อกี้อันละ
หก
ฉันได้สิบสอง
โอเคฮะยอม
อุ้ยไม่ถึง
เนี่ย เราเป็นมือใหม่ฮะเราก็แบบ แพ้ก็ไม่แปลกนะหาวิธีแพ้แป๊บ
แพ้เธอก็โดนทำโทษไงอ่ะเธอไม่เข้าไปในโบสถ์เหรอ
ไปไม่เป็นมันอยู่ไหนไม่รู้
ก็จะเห็นเธอขุดของรอบๆโบสถ์เนี่ย
เอ๋ จะรู้ไหมหลังไหนโบสถ์เจ๊ต้อง
อ๋อเข้าไปแล้วนี่นะแต่ขุดไม่หมดไว้ อ๋อ
ใครล่วงลงมาแล้วเออ
ลีนเนี่ยเหรอ
ได้ยินดิ
โอ้สี่นาทีแล้วนะอ๋อ
นี่ตีเล่นโอ้ย
เดี๋ยวก็โดนเฉาะหัวแตก ฮึบตาไม่ดีนะนกนะ
เนี่ยพออ่าพอเจ้าของเล่นนะเราจะแบบการแข่งนี้มันไม่โปร่งใส
ก็ฉันอุตส่าห์ให้เวลาต่อตั้งสามสิบวิ
<laughs> แล้วเรา ไม่รักอะไร เราเล่น
ให้เวลาต่อสามสิบวิเลยเชียวนะ เธอยังไงเธอก็ต้องแพ้อยู่แล้วน้องๆอย่าดูเธอโดนทำโทษ
ไม่ ว่าไม่แพ้
จะให้เจ้าของโปรเจกต์มาโดนทำโทษได้ไงให้แขกรับเชิญทำโทษดิโปรเจกต์นี้มันทำไว้เพื่อทำร้ายแขกรับเชิญ
เหรอไม่
ใช่สิ
ผมเก่งอยู่แล้วนะ ทุกคนเชื่อในตัวผมไหม
ไม่
เดี๋ยว
น้องๆเขาฝากพี่มาบอกพี่แค่พูดตามที่น้องๆพูดเท่านั้นเองค่ะ
อืม ตามน้องๆพูดหรือว่าตามใจตัวเองนะ
แต่มาโอ๊ย อะไรคือเธอขุดฟอสซิลแล้วเธอไม่เก็บไปแล้วเธอทิ้งไว้แล้วฉันก็เดินมาโดนนะ
เอ้า คุณแล้วผมเดินผ่านแล้วนะ
มันไม่เข้าตัวเธอไง
จีจีแล้วโอ้โหตายแล้ว
เต็ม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 ในรางน้ำก็มีนะคะ
ทางน้ำ
ใช่ ห้านาที จะหกนาทีแล้วหกนาทีแล้วค่ะ เหลือแค่หนึ่งนาทีสุดท้าย
ในบ่อน้ำไม่เจอเลย
ในบ่อน้ำจะขุดไปหมดแล้วไง
โหดร้าย
ในรางน้ำอ่ะรางน้ำในแปลงผักอะไรเงี้ยเต็มนะจ๊ะทุกแปลงมีนะจ๊ะ บอกให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใคร เท่าเธอ เก็บเอาไปนอนเพ้อ คิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหม
ไม่
อ้าวไม่ให้คิดถึงเธอคนเดียวใช่ไหม
ต้องคิดถึงคนทั้งหมดนะ
อ้าว
ร่างปีศาจร่างคนแล้วก็
เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่เหรอ หาไม่เจอแล้วอ่ะ
No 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 เฮ้ยอึ๊บ นกค่ะนกค่ะหยุด
หยุดเลย
yes เพราะว่าหมดเวลาแล้ว
โอเค
มารวมตัวกันที่บ้านหลังแรกเลยค่ะ อุ้ย
ถ้าเกิดเจอระหว่างทางนี่คือขุดเจาะได้ไหม
ไม่ได้
โอ้จริง
นกครับผม
หืม
ดูดูที่พื้นไม่ได้
ไม่ตาย
ตีตายเลย
เอา ไอหยอ
มาเนี่ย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  นกแบบหันไปมองแบบ
เอาพี่กิฟไม่เห็นหรอกใช่ไหมเด็ก
เรายืนจ้องขนาดนี้แล้วเธอเอาเมียไปทำไมเนี่ย เฮ้เอาของใส่กล่องค่ะจะนับคะแนนค่ะ ทั้งกระดูกทั้งหินใส่กล่องเลย
ๆเอ อืม
ไอ้นี่ไม่ต้องเลยไหมเนื้อไก่เธอจะเอาไปทำไมแอปเปิลด้วยนะฮะเอาไปทำไมเนี่ยเนี่ย
ไดมอนด์เลยนะ เอาก็ตีผ่านพอดีอ่ะไม่รู้ไม่ชี้นะตีผ่านโดนพอดี
เบอะบ้าเอ้ยโอเคนับเลยค่ะมีเท่าไหร่ไม่ดูเยอะๆวะ
อืม
นับดินับดิ
นะป๋อหินสิบสี่ครับกระดูกสิบ
เอ่อ นับรวมเลยค่ะว่าทั้งหมดมีทั้งหมดเท่าไหร่ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สามสิบ สี่สิบแปดครับ
ทั้งหมดมีสี่สิบแปดเหรอ ไหน
อุ้ยตาย ยอมก็ได้
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบแปดจริงๆด้วยเก่งมาก สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หกสิบพอดี
ครับ
ฮ่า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 
ดูนะฮะ การแข่งนี้มันไม่โปร่งใสนะ
ไม่โปร่งใสอะไรนกกากไง
นี่นะ
อุตส่าห์ไปดูคนอื่นอะ
เอาดูแต่ตอนทำโทษอ่ะ
อุตส่าห์ไปดูคนอื่นมา
ดู battle กับทำโทษอย่างเดียว
น่าเกลียดแล้วแล้วฟอสซิลกับ ember นะคะมีทั้งหมดกี่แต้มเทียน
อ่า ember หกฮะฟอสซิลแค่สิบสอง
วายวายวายนกแพ้แล้วสองแต้มเป็นของฉัน
ดู
ฉันได้ ember สิบสามแล้วก็ฟอสซิลสิบเก้าเนี่ย
เก่ง
ว้ายดีดีดีนกเป็นคนแล้วอย่ายอมแพ้ใช่ไหมจริงๆแล้วอย่ายอมแพ้ใช่ปะล่ะ
นี่ เหรอ
หยิบฟอสซิลกับ ember มาเลยค่ะ
กระดูกไม่ต้องเหลือ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามมาตามมา
เดี๋ยวเมด
ตามมาทำไมเลยเนี่ยฮะอีนี่เนี่ย
โอเคตรงนั้นแหละ
เอ๊ะปึ๊บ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 อยู่เฉยไป เฮ้อเฮ้อเฮ้อสีขาวสีดำคะ
ดำ สอนวิธีใช้ด้วยฮะลืมหมดแล้ว
ไม่บอก
เนี่ย
<laughs> เอาใส่ตู้เลยค่ะเอาฟอสซิลกับ ember ใส่ตู้
ตู้
ตู้
อ๋อนี่เหรอ
ไม่ตู้
แล้วตู้น้ำใช่ไหม
ตู้ตู้ตู้เนี้ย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 ตู้ละ
แต่จำได้ แต่น้ำใส่หรือเปล่า น้ำใส่
น้ำน้ำในตู้พี่ใส่น้ำให้ไว้ให้อยู่แล้วค่ะ
โอเค ต้องใส่อาหารไหมอ๋อ
ฮะ
ทุกอย่าง
อาหารใส่ให้หมดแล้วค่ะ พี่เทพ
ทำไมชิ้นแรกก็มาเป็นหินแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์
ดี เอ็น เอ เปล่าแล้วเนี่ย
กระดูก อุ้ยตายกระดูกอีกแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้ฟอสซิลเลยอ่ะ
ตายกระดูกอีกแล้วโอ้ย
มาแอบดูทำไม
อ้าวมาแล้วตัวหนึ่งแต่โอกาสสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้บ้าเอ้ย
หิน
ไปดูของตัวเองนั่นไปเตี้ย
ดูหน่อยไม่ได้แหละอ้าวเฉย
เฮ้ย
อุ้ยตายใหม่ตัวแล้ว
ไม่ได้ ดี เอ็น เอ มาแค่นี้อ่ะสิบเก้าอันได้เป็น ดี เอ็น เอ มาสามอันนี่คืออะไร
อือหือ ดี เอ็น เอ เหรอฮะ พี่กิฟครับ หมดแล้วนะแต่ถึงเวลาช่วงอวดนะพี่กิฟ
ครับ
ดูนะ จึบ จึบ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  โอ้ย
เย่
ยังมีอีกฮะอีกฮะอีกอัน จึบ
ไปไป
ยังไงโอ้ยทำไงต่อ
เอาเสร็จหมดแล้วเหรอ
อืม
นกเลือกห้าตัวเลยค่ะห้าตัวที่แข็งแกร่งที่สุด
จะรู้ไหมตัวไหนมันแข็งแกร่ง
ไม่รู้ชี
เนี่ยเราเลือกไทยแลนด์
Thailand Got Challenge
อย่างนี้ก็ได้เหรอ กันนะ แล้วก็ไททานิสนี่มันตัวนกตัวเล็กๆใช่ไหมถ้าจำได้ไม่
ใช่ค่ะ
มี
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาลิมกาลามิมัสนี่มันตัวอะไรฮะกาลามิมัส
ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ จำชื่อไม่ได้โอ้ยทำไมเราได้อะไรบ้างมาวะเนี่ย
แล้วหลอดอ่า
ได้ไดโนเสาร์น้ำมาเต็มเลยเนี่ยโอ้ย
หลอดนะ
เดี๋ยวนะนับก่อน น้องเมียหมดกี่ตัวครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบตัวฮะ มีสิบตัว
พี่มี เด็ดสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่ สิบห้าตัวแต่แม่งไดโนเสาร์น้ำเต็มเลย เฮ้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 
อ่อนแอ
พออยู่นะจ๊ะพออยู่นะจ๊ะ
แป๊บสิ
ฟิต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 
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือไม่ทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดู
ฟิตฟิตฟิต
เซ็งเลย
ฟิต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  ฟิต
นี่ฟุตคงฟุตฟิต
ฟิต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 อ่ะเอ๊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 ะ แอบดมแอบดมเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ย ดูนะฮะเราเจอคนหื่นกามนะ
แล้วแอบดมผิดเหรอ
ตัวเซรุ่มนี่คืออะไรฮะตัวเซรุ่ม
เอาไว้เร่งตัวอ่ะ เดี๋ยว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 ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันไม่ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ค่ะ คุณถา
อ้าวได้มาเป็นเซรุ่มฮะ
อ๋อไปเซรุ่มมาไปฉีดตูดวัวเลยค่ะ
ฉีดตูดวัว โอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เซ็งเลย
ฉีดตูดวัวฉีดตูดวัว
อ้าวกระโดดดึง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 
ขุดเธอฟักก่อนดิฟักก่อนฟักข้างในบ้านนั่นแหละฟักตรงไฟนะคะ ต้องวางตรงไฟย่ะ
เอาไม่รู้
ดันไปดันไปดันไป
มันบินขึ้นหัวผมมาเลยอะ
เทมเบอร์เนี่ย
มันยังไม่ฟักเลยอะ
ปุ๊บ
โอ้โหฟักกันใหญ่เลย
อ้าว
เอ๊ะเสียง
ผูกตัวเดียวพอก่อนค่ะค่อยๆเอามาผูกข้างนอก
โอเค
เฮ้ย
มาเร็ว
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยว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 ออกอย่าออกมาอย่าออกมาโอเคอย่าซนอย่าซนนะอย่าซน
เอามาตัวอะไรออกมาฮะตัวอะไรอ่ะ
รู้ไหมว่าตัวอะไรฮะ
โหดร้ายอ่ะ
ตัวที่
มีทีเล็กด้วยอ่ะ โคตรแย่
<laughs> จับเอ่อขยายขนาดเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าเอาเอามาให้หมดก่อน
เอาไม่มาก่อนเลยก็ได้ฮะ สามตัว
ไปเช็คในโน้ตแพดแป๊บ
วาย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 แต่สีอะไรสวยเนี่ย อ้าวคลิกดูไม่ได้ ทำไมคลิกดูไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะขยายได้สุดแค่นี้เหรอ ตัวโตอีกสิฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปอ่า ตัวนี้ เองด้วย นั่นแหละ
คลิกดูไม่ได้เลยแฮะ
มันเองอย่างนี้แหละ มาอีกตัวสุดท้ายนะ
แต่คลิกของตัวเองดูได้โอ้
จะเริ่มแบบอ่าปล่อยตียังไง
ปล่อยเลยปุ๊บ
เอาเชือกมาเหรอ
ปล่อยเอาจะเชื่อเอาจะเสาอ่ะปล่อยจะหน้าจะเสา โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าตีไอ้ไอ้หนู
เอ้ย
เดี๋ยว <laughs> วัด
มันเหมือนหันไปตีนกไง
อ่อนแอกันเงี้ยแมมมอส
ไอ้แน่
โอ้ย
หมันไส้เอ๊ะตัวต่อไปเอาตัวไหน
อ่ะตัวต่อไป นกกับนกไหมฮะ มา
โคตรแย่
ค่ะไอ้หนู จึ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว อะไร ต้องการอะไร มันงับหัวผมอะ ดูดิ
ดูนะ
โอ๊ย
อะ อ้าว นกทำอะไรอะ
ไม่ทำ
นกทำอะไรอะ
ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
มั่นใจมาก เลือดผมหายไปตั้งเจ็ดหลอด มันเจ็ดเหรอหรือสามสามหลอดอะ
นกทำอะไร
เจ้าแต่ในนิดวีดนะ
ถึงกับฝนฝนตกเลยเห็นไหม
จบงานเราก็จะมาเอาย่างกินนะไดโนเสาร์
นกแม่งแย่อะ ทำไมไดโนเสาร์นกมันดูแลดูโหดๆวะ
ต่อไปตัวใหญ่ ไม่รู้
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเป็นไม่ได้นกต้องเติมโปรแน่ๆ
ไม่รู้แต่ตัวเล็กออกมาได้ยังไง
ตัวเล็กพี่ทำหลุดมาเองแหละ
อี โอเคตัวสุดท้าย มานี่มาน้องเล็ก มานี่มานี่เร็วโอเคดูขนาด
กัดมันเลยลูกกัดมันเลย
โอ้ย
ว้ายกัด อือ
วิตายน้องเล็กโหดจังเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามากัดอย่ากัดไอ้ อะไร
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ถือผมถือเนื้ออยู่เหรอหรือยังไงใช่ไหม
อ๋อ น่าน่าใช่
อ๋อนี่ไงเอาไปเจ้าหนู เก่งมากเก่งมาก
อะไรวะ
คืนนี้เรามีเนื้อไก่กินกันนะ
อะไรวะ
ชนะหมดเลยผมฟังผมไม่ตายเลยสักตัว
เชื่อแต่อย่างน้อยฉันก็ได้สามคะแนนในตอนตอนแรกแต่ตอนดูเอลแพ้หมดเลยคืออะไรก็ไม่รู้นะคะงงงงไหมน้องๆว่าพี่จะตีก่อนนกนกนก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไรมั่ง
พี่ได้สามแต้มนกได้สองแต้มครับผมแน่นอนเกมปุริชนะ
เอ๋
เอ๋อะไรวะทำเหมือนจะประหลาดใจก็ตอนแรกไง นับคะแนนทั้งฟอสซิลทั้ง ดี เอ็น เอ ทั้งการขุดหา
เต่ง
แต่พี่ไม่ใช่ tamer ท่านเองแหละ tamer สองแต้มนกได้เข้าใจไหม
ไม่ นี่ กัดมันลูกพ่อ
เดี๋ยวมันก็กัดฉันพอดี
โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันกัดผมเดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดผมมันกัดผมมันกัดผม กัดแรงด้วย ลำบากลำบน
โอเค
เจ้า มา
ไม่ไม่กัดแล้วไม่กัดแล้ว
ล่ามเรียบร้อยนี่จับล่ามเลย เออไม่กัดแล้วเดี๋ยวนะพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟ
ไม่กัดแล้วไงไม่กัดแล้วดิ
นั่นคือไม่กัดนะนะเอาหน้าฟาด มานี่ หนู
จับมันนั่งเลยจับมันนั่ง
เดี๋ยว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 
เอ้ย
จะฆ่าตัวตายทำไมไอ้ ตีแม่มได้
เสียงอะไรเสียงอะไรเอา
ตี
มายืนตรงนี้เลยค่ะน้องขา
ครับ
โอ้ยตีทำไมเรา
ไอ้นี่ก็พยศอยู่แหละ
มานี่
ตีตาย
มาตรงนี้มีนั่งของผมนี่
ไอ้หยอ อาเคล หนึ่งสองสาม
เกลียด
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อาร์ เค โอ เฉยเลย นี่ทำจริงนี่ฉันแบนตายแน่นอน ไอ้ดิเร็วๆโดนทำโทษซะ
โอ้
ก็อย่างที่น้องๆรู้กันนะคะการโดนทำโทษนะก็คือคนแพ้จะต้องบอกรักคนชนะนั่นเองนะคะ แล้วข้าวค่ะบอกคักบอกรัก
ต้องบอกว่าไงบ้างอ่ะ
จะไปรู้เธอเหรอ
ไอ้หวานหวานนี่
หวานหวานค่ะหวานหวาน
เออ อะไรกัน
หวานหวานเว้ย
พี่ทิพย์ครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่แรกเจอนะพี่กิฟเป็นคนที่แบบน่ารักมากเลยเนี่ย ตกหลุมรักในครั้งแรกเจอเลยครับ
จริงเหรอ
ได้ครับ
ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วเลยเหรอ
ใช่
ขี้โม้เนี่ย
ก็น่ารักจริงๆอ่ะติดไหมล่ะ
เนี่ย
ดูฮะดูเด็กๆมีแหน่ด้วย
ไงต่อไงต่อเลยยังไม่พอใจเลยยังไม่พอใจ
มีไม่พอใจด้วย
ยังไม่พอใจเลยเร็วๆเข้า
ก็เนื่องจากแข่งแพ้นะ
หืม
บอกเลยนะว่า รักนะครับอืม
ถ้าใคร
คิดมาแล้ว
รักตรงไหน
ทั้งตัวและหัวใจ
ยังไงอีก
เดี๋ยวนะไอ้ไดโนเสาร์บ้าเอาหางมาขัดหน้าเดี๋ยวโดน ดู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  สักครู่นะฮะขอสักครู่ครับท่านผู้ชม อ้าย ฉันชนะทันทีตะพางตบปจริงไว้
อันนี้เขาเรียกว่ากำลังจูจีกันอยู่แล้วโดนขาดนะก็เลยไปลงที่ลูกตัวเองนะ ไม่น่าไม่ไม่ควรมีลูกอย่างยิ่ง
ติดนี่ไป ไป ย้าย
ตายเลย
อี โอเคครับพี่กิฟต์เสร็จแล้วฮะ อะไรเหรอ
กลับมานอนด้วยนะแล้วดูดูมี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 นางอิจฉามามองอ่ะคนข้างๆนี่เขาดูอิจฉานะเนี่ย
อ่าด้วยนะ รู้สึกแบบว่าเขาจะป่วยนะตัว
เขาเป็นลูกของพวกเราหรือเปล่าคะเนี่ย ถ้าลูกแล้วหน้าตาอย่างนี้เราต้องพิจารณาตัวเองด้วย
ได้ฮะ โอเคนะก็มีสิ่งหนึ่งที่เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเราสองคนนั้นก็
เอา pickaxe ออกไปบังหน้าฉันน่ะ
นะอะไรนะ
pickaxe เธอเมื่อกี้ เอาออกไปนะเกลียดมากไม่เอาเนื้อสดฉันไม่ใช่ปอบ
อ่างั้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่จะพูดเลยว่า
ก็มี สิ่งหนึ่งที่เด็กๆยังไม่รู้นะครับ
เด็กๆอาจจะยังไม่รู้นะบางส่วนนะที่ยังไม่รู้นะว่าพวกเราทั้งสองคนนะ เป็น เกย์เดี๋ยว
เดี๋ยว โคตรโหดร้ายอ่ะ
ก็เราทั้งสองคนนะเป็นแฟนกันเรียบร้อย
เย้ใช่แล้ว
นอนแพะเลย
เอ๊ะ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 นอนแผลด้วย นี่นี่นี่แม่กัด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 
เนี่ย ทับเดี๋ยวทับทับเดี๋ยวทับเนี่ย
ก็จะแล้วดูดูน้องน้องเล็กดิน้องเล็ก
น้องเล็กเนี่ยแดกแดก
แจ็คอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งน้องเล็กตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
แดก อืมดูจากลักษณะขี้หึงแบบนี้ตัวเมียแน่ๆหรือพ่อตัว
น้องไปส่องก่อนไปส่องก่อน
สองก่อนนะ ทายว่าตัวเมียนะ ดูเพศตรงไหน
ดูให้ข้างบนค่ะ
เมล ไม่เก
ผู้ชาย
เกเกไอไดโนเสาร์เก
มันบอกว่าเฮ้ยแกอย่าเรียกเมียกูอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เกมันเก
เก๋มากเลย
เกชัดๆดูสิ
ดูดูมันมองนูนมอง
มันจะกัดกิฟนะ คือมันจ้องแต่พี่กิฟด้วยนะ
นูนมองบอกขอตุ้ยหน่อยขอตุ้ยหน่อยดูมันดูมันมองดูมันมอง
ใช่ทับเลย
อ่ะ แบน
ดูหน้า
ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้นกโทริโทริโอ้โหดูแล้วปาก อย่างที่นกโทริโทริบอกนะคะก็คือพวกเราสองคนเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วเพิ่งมาเปิดเผย เฮ้ย
ไปมันกินซะ
โอเคค่ะก็โอ๊ยโอ๊ย
ไปมันกินไปมันกิน
ไม่กิน ดูมันมองดูมันมอง โอเคค่ะแล้วก็จะไปจะพูดอะไรลืมเลยเห็นไหม ก็เดี๋ยวติดตามโปรเจกต์ เร็วๆนี้โปรเจกต์อะไรเอ่ย
โปรเจกต์อ่า Minecraft The Sim ปีศาจและนางฟ้า Angel and Devil นะฮะ
Devil เลยเดเด Devil เนี่ย
Devil Devil นะฮะ
โอเคค่ะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเฮ้เฮ้
บ๊ายบาย เริ่มกดไลค์กด subscribe ช่องโทริโทริด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะบ๊ายบายส่วนนางฟ้าไดโนเสาร์เอ้ยนางฟ้าไดโนเสาร์เชิญเลยนางฟ้าปีศาจเมื่อไหร่จะเริ่มคะเนี่ย
นะบอกแค่เร็วๆนี้นะ
ใช่พี่น้องน้องๆค่ะคือพี่ก็อยากจะเล่นเร็วๆแล้วค่ะแต่ว่าที่ช้านะคะเพราะว่า คนมาคนก็ไม่ยอมเล่นสักทีนะอันนี้คือท่าอะไรแท้นี่คะ
กอด
ก่อนจากข้างหลังปะ
อืม
อย่างนี้ดีอะ
อืม อันน่า จ้า
เดี๋ยวนี้หันหน้าหากันอยู่ นี่กอดกอดกอดไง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 ซุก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 
เนี่ย
อ้า หดเลยอ่ะ
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
เออ